โอเคมาทวีตปิดท้ายนะครับ ทวีตที่ สามสิบแปด คุณ Naval บอกว่า เมื่อคุณรวยแล้ว คุณจะเพิ่งรู้ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการตั้งแต่แรก แต่เรื่องเนี้ยไว้ว่ากันวันหลัง เงินเนี่ยจะแก้ปัญหาที่ต้องใช้เงินแก้ แต่มันไม่ช่วยให้คุณไปถึงไหนหรอกครับ คุณ Naval บอก สิ่งแรกที่คุณจะเข้าใจหลังจากการรวยก็คือ คุณยังเป็นคนเดิมอยู่นะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่มีความสุขอยู่เรื่อยๆ ถึงแม้ก่อนที่คุณจะรวยเนี่ย คุณรวยขึ้นมา คุณก็มีความสุขเท่าเดิม เช่นกัน ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่มีความสุขก่อนที่คุณจะรวยเนี่ย คุณรวยขึ้นมา คุณก็ยังเป็นคนที่ไม่มีความสุขอยู่ดีครับ ความสงบก็เช่นกัน ถ้าคุณสงบตั้งแต่ก่อนคุณจะรวยเนี่ย คุณรวยมาคุณก็สงบ คุณ Naval เขาบอกนะครับ มีคนรวยมากมายที่ สภาพแบบร่างกายย่ำแย่ ครอบครัวมีปัญหา แล้วก็แบบยุ่งเหยิงภายในจิตใจตัวเองมาก หาความสงบไม่ได้เลย ประโยคนี้สำคัญมากครับ จิตใจที่สงบ สุขภาพร่างกายที่ดี และครอบครัวที่รักกันเนี่ย เป็นสิ่งที่คุณต้องทำมานะครับ เงินซื้อไม่ได้ ต่อให้คุณเป็นเจฟ เบโซส ซี อี โอ ของ Amazon เนี่ย คุณก็ต้องออกกำลังกายตัวเองอยู่ดี คุณก็ต้องดูแลคนในครอบครัวอยู่ดี และคุณก็ต้องดูแลจิตใจตัวเองอยู่ดีนะครับ คุณ Naval บอกว่าคุณควรให้ความสำคัญกับการพัฒนาตัวเอง พัฒนาข้างใน มากกว่าที่จะให้ความสำคัญกับสิ่งของภายนอกนะครับ การมีเงินก็ช่วยให้เรามีอิสรภาพครับ ให้เราไม่ต้องทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำ ไม่ต้องอยู่ในที่ที่เราไม่อยากอยู่ ก็แค่นั้นเอง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ซีรีส์เนี้ยคือ HowToGetRich ทำยังไงให้รวย และนี่คือทวีตสุดท้ายของคุณ Naval ในซีรีส์ HowToGetRich ครับ สำหรับพอดแคสต์เต็มๆของคุณ Naval แล้วก็ทวีตของคุณ Naval เนี่ย ผมลิงก์ไว้ใน description ด้านล่างนะครับ ยังไงขอบคุณมากที่ติดตามซีรีส์นี้มา แล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีชีวิตที่ดี แล้วก็มีอิสรภาพทางการเงิน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ